สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ Chill Chill Trip ก็พาทุกคนนะคะ
โอ้ยไม่ได้เลยอะ
สู่โหมดส้มตำมะละกอส้มตำนะคะโดย
ต้องลองด้วยนะ
<laughs> โดยแชมป์สิบสมัยนะคะเนี่ย
ค่ะ สิบสมัยที่เข้าร่วม
ใช่คือทุกรุ่นมีแข่งอยู่คนเดียว
มีสมัครคนเดียว
แข่งเองมอบรางวัลเอง
ค่ะ ใช่ก็ทานส้มตำนะคะ ทานส้มตำด้วยกัน แล้วก็ทานขนมนะคะ ซึ่งเป็นขนมอะไรนะ
ปิกาจูเอ่อโตเกียวบานาน่าออกใหม่นะคะ
โตเกียวบานาน่าออกใหม่นะคะ
ค่ะ
อร่อยมากเลย
ใช่
ค่ะกล้วยอะไรมีไส้
ค่ะ
แล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ
เมนูวันนี้นะคะ
เป็นส้มตำค่ะ
เราก็จะเป็นส้มตำจ้า ส้มตำโดยแชมป์ส้มตำสิบสมัย
สิบสมัย
ค่ะ
สมัยอยุธยารัตนโกสินทร์
สิบสมัยได้เข้าร่วม
เริ่มแรกก็ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ควงสักหน่อย ตำให้พอแหลกค่ะ
ไอ้นี่
ไปค่ะ ไปต่อที่น้ำตาลนะคะ มะเขือเทศนิดนึง น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ เส้นค่ะ
อ่า
ดูฮะ ดูฮะ
โอ้ดีดีดีสีดีอืม
โอ้โหย อือหือ
อื
อื้อหือสวยด้วยเก่งด้วย
ม
โอ้
ผสมให้เข้ากันหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตักใส่จาน
ฉัน
นี
อืม่
อุ้ย
ค่ะเห็นไหมคะอีฉันว่าแล้วเจียวปูดไล่ไม่เคยปิดเลยเดี๋ยวก่อนเอายัง
เรียบร้อย เฮ้ยแล้วเฟี้ยวฟ้าวไหมเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ
มาเดี๋ยวเช็ด เสือก่อนเอาไปแล้ว
อ่ะเอาครกออกยกครกออกเลย
อ่ะฮะอ่ะปา
จิบไอ้ตรงนั้น
อืมทำยำแบบปิกนิกมาแล้วเรียบร้อยอ้าว
อย่าเพิ่งเทหมดนะโอ้เฮ้ยกำไร น้ำราดโอ้ย นี่ค่ะ สาวเช็คของเรานะคะ
นี่นะ เอายัง
มา
เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหม ไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ
ขึ้นกินนะคะ
นามาสเตค่ะ
อุ้ยตายแล้วกินไปแล้วค่ะ
อิตาดากิมัส
ไม่ต้องตบมือใช่ไหมไม่ใช่ไปศาลเนาะ
กินแล้วนะคะอ่ะดิฉันอะไรเรากินกันเนื้อย่างจะกินสวยจะหน่อยเอามามาใกล้อีก
ไป อืม เป็นไงท่า
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
เออ มา
เดี๋ยวก่อนปั้นก่อนเอาอะไรอ่ะเอาเนื้อเหรอ
อ่า เป็นไง ไม่เลื้อยเหรอ
อะไรอ่ะอุ้ยไก่อ่ะฉีกเลยเหรอ
อืม
มันฉีกได้เหรอ
เข้าปากเลยจ้ะ
ช่วงกินไปคุยไปนะคะ ก็สองคนนะคะ คุยไม่หยุดเลยค่ะ ไม่รู้จะหันไปคุยทางไหนก่อนดีเลย
ซุ่มซ่ามที่สุดในกลุ่มก็น่าจะนี่แหละสองคนนี้
ฮะ อะไรคะ
ซุ่มซ่าม
ซุ่มซ่าม
อย่าแชร์ความผิดให้คน
อร่อยเนอะทำไมอร่อยอย่างเงี้ย
อืม
เผ็ดน่ะ
อืมเผ็ด
จะกินที่ร้านอาหารไทยนี่ไม่ค่อยได้เนาะปลาร้าน้ำปลาร้าเนาะ
อืมเย็นไว
แมมชอบกินเนื้อสด
เออชอบกินเนื้อ
เนื้อสดสด
ชอบกินสด
ชอบกินสด
อืม
กำกวมไงพี่ก้น
สดสด
ผักสด
อุ้ยเราต้องกินแล้วก็ทำท่าแบบอร่อยมากอย่างนี้ป่ะ
อ้าวหมายความว่าไม่อร่อยเหรอคะ นั่น
อืมตักไป อร่อยมาก
เดี๋ยวพออิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกินขนมกันต่อค่ะ
นี่ทุกคนวันนี้เรามีนี่นะคะ
ค่ะ อะไรคะเนี่ยค่ะ
เอ่อ ขนมโตเกียวบานาน่าลายใหม่พิกาจูใกล้หน่อยไหม
เดี๋ยวก่อน เอาถ่ายถ่าย
ดูใกล้ๆนี
จะถือจานก็เดี๋ยวไหลตกนี่
่ นี่นะคะปึ๊บ
เห็นเปล่า
เห็นน้องแก้มแดงไหมเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันนะจ๊ะ
อืมอืมเดี๋ยวแกะอีกถุงหนึ่ง
ใครแกะดีก้อยแกะไหมจ๊ะ
อ่ะ
อ่ะ
อะไรนะไส้
กินหน้าไหนทำหน้านั้น
ไส้คัสตาร์ดครีมนะคะ โอ้ยดู คิว อาร์ code น่ารักเนาะ
คัสตาร์ดครีม
มีรูปบานาน่าด้วย
ใช่
อุ้ยจริงด้วย ไหนเราเห็นเป็นบานาน่าไหมเนี่ย
บานาน่า
ใช่
ค่ะผูกโบด้วยนะคะ
โบด้วยนะ
เออ
อุ้ยโปเกมอน
โหแกะสวยๆหน่อยก็ไม่ได้โอ้โหสงสารน้อง
ไม่ได้สิมันตรงกลางค่ะนี่ค่ะอ้าวเดี๋ยวเปิดมาแล้วน้องนอนอยู่
อ่าเรียงบนจานเลยจ้ะ ไม่เหมือน
แล้วน้องก็ยิ้มอยู่
อันนี้แก้มแดง
อยู่สองห่อ
ไม่ได้หรอ
ไหนดูลายอะไรอ่ะอุ๊ย
เหมือนกันเลยอ่ะ
หน้าเหมือนกันตกใจอ้าว
อ๋อนะเหมือนกัน
โอ้โห
มาแกะแกะแกะ กินเลยค่ะใครได้หน้าไหน
แต่แต่แต่มือไม่เหมือนนะแต่มือไม่เหมือนอะดูเร็วมือไม่เหมือน
เป็นมือยกค่ะอัน
อัน
อัน
นั้นมือ
นี้เหรอ
นั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นมือ
เหมือนกันดิ
กำ
อ๋อมือกำเหรอ
อุ้ย
กำและยก กำและยก
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำละยกยกละกำ
จะเข้าใจไหมอ่ะอันนี้นี่อ่ะให้ดูใกล้ๆเอ
อ่า ไหนฉันขอดูหน่อยสักแค่มือกำละยก
๊
กำและยกอยู่อย่างนี้
ไหนดูดิเหมือนกันปะ
เหมือนกันสิคะเหมือนกันค่ะ
เอามือหนึ่งกับ
เออ
ไม่น่า
มือหนึ่งยก
โอ้ยอันนี้เหมือนกัน
จะอธิบายเลย
โอ
เหมือน้กันค่ะ
พี่
นี่ค่ะมันมีให้ฉีกตรงริมริมด้วย เห็นป่ะแล้วเราก็จิ้มออกจากถาด
น้องแก้มแดง นี่
จริงๆนะ ถ้าโชคดีนะ มันจะต้องได้หางพิกาจูแบบอันนี้ด้วยนะคะ ตามรูปนี้เลยนะ
เราเรียงอย่างเงี้ยน่ารักออกเห็นป่ะไม่มีซองมาเออแวววาวเกะกะเห็นเปล่า
น่ารักอ่ะเออ นี่น้องน่ารักนะจ๊ะดูสิ
หลับเลยค่ะ
ด้วย
ไหนใครกินอันไหนทำหน้านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวฉันกินหน้าหลับ
อันนี้ถ่ายปะท่าไม่เหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวจะทำ
อ๋อมันมีสามท่าใช่ไหม
ใช่นี่สามท่า
ใช่มีสามท่าอันนี้สามค่ะไปค่ะเพื่อนที่
ไป
ต้องทำปากยิ้มยิ้ม
ทั้งโตทั้ง
อันนี้ต้องทำปาก
เสือ
อื้ออย่างเงี้ย
ทำปักจูค่ะ
อ่ะแมม
แหมเอาละค่ะ
นี่นะคะ
ดิฉันได้ตัว
ดูดูท่าของปลาก่อนนะ ท่าของปลาคืออันนี้นะ
อ่า แต่ โปรดอธิบายใบหน้าของคุณสิคะอันนี้คือท่าอะไรดีใจเหรอ
นี่ไง อืมดีใจ
ต้องต้องติดหนวดด้วยนะเนี่ย
อันไหนของก้อยอ่ะ
อันนี้คือหลับ
ก้อยหน้าอะไรอ่ะอ๋อหน้าหลับปากพิมพ์
ไม่ต้องทำปากแบบนี้ปิกาจู
จุ๊บจุ๊บค่ะปากจุ๊บจุ๊บ
อย่างเงี้ย จุ๊บจุ๊บมือด้วยเดมือ
อ๋อ
อันนี้หน้าอะไรโมโหเหรอเนี่ย
นี่นี่นี่ของก้อยเป็นท่านี้นะ
มือต้องอย่างนี้หรือเปล่า
เออ ค้างไว้นะ อ่า แล้วก็ของแมม
อันนี้ค่ะคืออะไรอ่ะหน้าโมโหเหรอ
ใกล้ๆไม่ท่าว้าว
อ่ะต้องแล้วแล้วก็แล้วก็หนึ่งแล้วก็หนึ่งสอง
ว้า ว
รู้ได้ไง
สาม
นี่ถ้าถ้าแมมอย่างนี้นะเนี้ย
หนึ่งสองสาม
เนี้ยอย่างนี้นะ หนึ่งสองสาม กินกันดีกว่า
กินเถอะ อันดับแรกต้องกดพุงน้องก่อนนะว่า
นี่ นี่
อามาเดี๋ยวถอดบ้าง
อ่าน่ารักอ่ะอ่ะ
นี่ต่อไปนี้จะเป็นการฆาตกรรมน้องค่ะ
จะกัดหัวน้องเลยเหรอ โหดร้ายอ่ะ
เรียบร้อย
ผู้หญิงโหดเหี้ยมดูไส้ดิ
นี่อะไรอ่ะ ดูไส้สิทำไมมันถึงเป็นสีเทาคะ
อืม
ไส้กล้วย
กล้วยอ่ะ
มันสีเทา อันนี้เทาน้องเหลือแต่หัวแล้วค่ะ
แล้วก็หัวแล้วก็มี มีน้ำมีน้ำครีมครีมข้างใน
กัดแล้วสมองไหล
นิดหนึ่ง
ข้นๆด้วย
อืม
คิดดีไม่ได้เลย
อร่อย
อะไรเนี่ย
คัสตาร์ดบานาน่า
อะไรอ่ะ อืม
อร่อย
เพิ่งรู้ว่า
โตเกียวบานาน่า
ลงไปด้วย
โอ้ยอ๋ออ่ะ อ๋อแล้ว
เออแล้ว
จะอ่านยังอ่านยังอ่านยัง
รอนานแล้วเนี่ยอัดอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
อ่ะเป็นเป็นยังไงกันบ้างคะ ดูคลิปเราแล้วได้ประโยชน์สาระเพียบเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับ
มีใช่ไหม
<laughs> มีใช่ไหมคะ ก็สำหรับคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
ก็ติดตามนะคะว่า Chill Chill Trip จะทำเมนูอะไรอร่อยๆให้ทุกๆคนกิน ฝากกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
Somebody like you.